อื้อหือ เนื้อนุ่มมาก ไข่ต้มน้ำปลา ฝีมือแม่บ้าน ดูเนื้อ ดูเนื้อครับ เนื้อแบบฉ่ำๆ เด้งๆ เลยอะ น้ำจิ้มนี่อย่างแซ่บ ดูครับ เนื้อฉ่ำๆ เด้งๆ อื้อหือ อีกทีครับ ขออีกทีนะ ไปครับ อื้อหือ